โลกมนุษย์มี element ทั้งห้า เราศึกษาความเป็นโลกมนุษย์จากห้าธาตุ น้ำไม้ไฟดินทองหรือธาตุลมธาตุทองธาตุโลหะอันเดียวกันฉะนั้นเรื่องห้าธาตุเป็นเรื่องจุดเริ่มต้นของมนุษย์ เราอยู่บนความจริงเรา real time เรื่องผีเรื่องวิญญาณเราพิสูจน์ได้ พลังงาน element นำมาซึ่ง energy มนุษย์ต้องรู้ว่าได้ผลกระทบจากค่าสนามแม่เหล็กในส่วน อาร์ สอง คือค่าแรงดึงจากทิศทั้งแปดในส่วน อาร์ หนึ่ง คือแรงโน้มถ่วงของโลกในส่วนของ element คือธาตุทั้งห้าน้ำไม้ไฟดินทองในส่วนผลกระทบของปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาการหายใจเข้าไปชาร์จหรือ reject ออก take out หรือ take in มนุษย์จะเข้าใจและเชื่อว่ามันคือเหตุและผลในการนำไปใช้มนุษย์ถูกแยกแล้ว โดย การคัดกลุ่มให้เรียบร้อย ว่ามนุษย์เกิดปีนี้ main element ในกายเป็นธาตุอะไร จุดเริ่มต้นของมนุษย์เนี่ยสามารถค้นหาปลายทางได้ โลกหมุนรอบตัวเองมันมีการเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ในองศาที่ต่างกันในรอบจักรราศีชวดหันไปเอียงไปทิศหนึ่งฉลูหันเอียงไปทิศหนึ่ง ขานหันเอียงไปทิศหนึ่ง ฉะนั้นการหันเอียงของโลกเข้าไปหาดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้การตกกระทบขององศาละติจูดลองจิจูดในการเข้าหาของแสงเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนไปก็ทำให้ main element ในโลกนั้นมันเกิดขั้วที่แตกต่าง ฉะนั้นเนี่ยถ้ามนุษย์รู้ว่าเราควรอยู่ที่ไหน ตรงไหนการอยู่ในที่ที่ดี ย่อมดี กล้ามเนื้อผิวหนังเลือดข้อเส้นเอ็นกระดูกคือเป็นน้ำและดินลมคือลมหายใจไฟคืออุณหภูมิที่ยังมีอยู่สิ้นลมไฟหายดินน้ำสลายจากกัน